ผมไม่เชื่อมาอยู่นี้ไม่เคยใช้เงินแม่สักบาท ผมขุดไอ้เสาเข็มของต้นธงนั้นทิ้งเลยครับผมไม่เชื่อ เด็ดขาดว่าไม่เคยใช้เงินแน่นอน ผมจะสาวถึงมูลเหตุของ เอาเป็นว่า ท่านพูดถึงเรื่องโทรศัพท์ของท่าน คนมีปัญญาขอเข้ามาใช่ไหมครับเนี่ย ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ใช้อะไรครับไอโมบายหรือเปล่าดูของผมครับโนเกีย6600แพงกว่ากันเยอะครับคนมีเงินซื้อเองด้วยครับมีเงินครับเป็นไงครับ ถ้าเกิดมีปัญญานะครับโอ้ยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่จนใช่ไหมครับ หิวน้ำเด้หิวข้าวเด้ไปยืนหน้าร้านเขา ร้านข้าวแกง โยมเอ้ยอาตมาเรียนจบด็อกเตอร์มา อาตมาหิวข้าวมากเลยโยมสงสารอาตมาเถอะขอข้าวกินสักจาน หรือไม่ได้พูดทำนองนี้ก็ คล้ายๆกับไม่ใช้เงินนะครับจะใช้อะไรครับท่านคิดถึงความเป็นไปได้ของโลกส่วนใหญ่เคยเรียนไหมครับวิชา ตรรกยะตรรกศาสตร์ความเป็นไปได้ ครับผมเคยเรียนก็ผมเคยเรียนผมมีการศึกษาแล้วผมก็มีเงินผมไม่ได้บอกสักหน่อยว่าผมไม่มีการศึกษาแต่ผมมาพูดถึงว่าอำนาจของเงินเนี่ยมันอยู่เหนือของการศึกษาเชื่อหรือไม่ก็ตามแต่ว่าผมขอยืนยันเหมือนกันว่า ถามจริงเถอะ มาบวชเนี่ย ผมขอถามจริงๆสมมติว่าเอาเป็นจริงเลยท่านมาบวชเนี่ยเรียนจบแล้วปุ๊บมี เขาเรียกอะไรวุฒิการศึกษามีแล้วจะไปทำงานถามจริงตรงเนี้ย จะไปทำทำไม ถ้าไม่ทำเอาเงิน มันก็มาจากเงินทั้งนั้นแหละครับ เชื่อไหมอาคารเนี่ยหลังใหญ่ๆเท่านี้บอกว่าอาจจะเถียงผมว่าอาคารเนี่ยไม่ได้หาเงินสร้างเองโยมเขาให้เงินมาโยมเขาสร้างแล้วโยมเขาเอาอะไรมาครับปูนอิฐเนี่ยเขาสร้างหรือไง อาจจะเป็นไปได้ที่ท่านบอกว่าท่านรู้จักกับคนผลิตโรงงานผลิตปูนโรงงานผลิตอิฐโรงงานผลิตสี แต่ทราบได้อย่างไรครับ ว่ากว่าจะถึงขั้นที่เป็นอาคารเนี่ย มันจะไม่มีสักมันจะมีคนใจดีขนาดนั้นเลยทั้งโลกเนี่ย ถึงจะมีอยู่ตรงนี้แต่ท่านคิดดูทั้งโลก ผมหมายถึงทั้งโลกนะครับมองการไกลใช้จ่ายสมเหตุสมผล รู้จักไหมครับแอมเวย์ เป็นประเด็นร้อนนะครับท่านบอกว่า พูดถึงควายอีกแล้วบอกว่าควายมันโง่อาจจะเปรียบพวกผมว่าเป็นควายถามจริงเหอะรู้ได้ไงว่าควายมันโง่ รู้ได้ไงเคยเป็นควายได้ไงนะครับ อาจจะเถียงผมว่าก็เขาจูงเขาลากไถ รู้ได้ไงว่าควายมันโง่ ก็นั่นแหละครับโดนจูงโดยคนใช่ไหมครับเหมือนพวกนี้ จริงๆครับแม้แต่ละครั้งเนี่ย จะไปหล่อเองเหรอ หล่อเองแล้วอะไรหล่ออย่าบอกนะเอาตัวเองหล่อตัวเองหล่อโอ้ย นะครับ ถึงพวกผมจะ พวกท่านอาจจะมองว่า พวกผมไม่มีปัญญาใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะพูดเข้าข้าง พวกที่มีการศึกษาไม่มีปัญญา ไม่ใช่ครับ ถวายนะครับ แล้วถ้าเกิดการโต้วาทีครั้งนี้ท่านชนะไปแล้วได้เงินรางวัลถ้าไม่เอาไม่ให้ผมนะครับ โอเคไหมครับถ้าบอกบางคนอาจจะไม่มีเงิน รากฐานของการศึกษาคืออิฐแต่รู้ไหมว่าต้นกำเนิดของอิฐมาจากไหน ทำเองหรือไงทำเองทุกก้อนหรือไงครับไม่จ้างเขาทำหรือไง นี่ก็เป็นประเด็นร้อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่า กล่าวถึงดาวพลูโตพวกมีปัญญารู้เรื่องจักรวาลอวกาศนอกโลกถามจริงเหอะมองดูเฉยๆแล้วรู้เหรอ ไม่ขึ้นยานอวกาศไม่ส่งอะไรไปเหรอแล้วส่งไปถามจริงเอายานอวกาศมาจากไหนใครสร้างอย่าบอกนะว่าสร้างเอง เป็นไปไม่ได้ครับแร่ธาตุต่างๆเริ่มต้นจากส่วนเล็กๆคืออะตอมเนี่ยครับมันจะรวมตัวกันมาเรื่อยๆแล้ว นักปราชญ์ยกย่องการศึกษา อยากทราบว่า สมมติว่าเอาเป็นไอน์สไตน์คิดทฤษฎีการสร้างระเบิดปรมาณูขึ้น สมมติว่าไอน์สไตน์ไม่มีเงินสักแดงเดียว แล้วคิดได้ออกมาไอน์สไตน์สร้างไม่ได้ทำไงครับไปให้สหรัฐ ถ้ามีเงินทำไงครับ นี่แหละครับคือจุดเด่นของเงิน สามารถทำลายล้างโลกได้ทำอะไรก็ได้ คนผู้มีความรู้มีศีลธรรมทั้งหลายครับเป็นไงครับนอนตาย ในเกาะของญี่ปุ่นนะสองมีความรู้เขาบอกคนญี่ปุ่นนี่มีความรู้ แบบหัวสมองนี่แน่นปึ๊กแน่นปึ๊ก อย่างที่บอกนะครับคำกระเป๋าดูแล้วมีตังค์ยังอุ่นใจกว่าตบดูหัวแล้วสมองเรายังอยู่นะครับ จริง คิดถึงความเป็นไปได้ของหลักความเป็นไปได้ของชีวิตประจำวันของมนุษย์เรานะครับ เป็นไปได้หรือที่จะไม่ใช้เงินครับกระเทยยังปรมังลาเพยการได้มีเมียกระเทยเป็นลาภอย่างยิ่ง ผมชอบ
เกี่ยวกันไหมคะเนี่ย โอ้โห นะคะ ท่านพี่เลนจาก จังหวัดนครราชสีมานะคะแต่ละรูป คมจริงๆนะคะวัดสุทธจินดาค่ะ ทิ้งท้าย ด้วยความดุเด็ดเผ็ดมันนะคะว่ายังไง คนก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะคะแล้วเงินคือความจำเป็นคือปัจจัยที่สำคัญยิ่งนะคะทุกวันนี้โลกล้ำยุคนะคะยังไงก็ต้องเงินทั้งนั้นนะคะเอาละค่ะตอนนี้ฝ่ายเสนอท่านประธานฝ่ายเสนอหัวหน้าฝ่ายเสนอก็จะมาสรุปให้เราได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะว่าถ้าไม่มีปัญญาหรือมีปัญญากับเงินเนี่ยจะเลือกอะไรดีแล้วการศึกษากับเงินอำนาจเงินอะไรที่มีอิทธิพลต่อ
โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นบอกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไก่ขั้นบ่ไปหำเฮียนแม่นบ่มีความฮู้ให้เว้านำแน่ภาษาอีสานก็ได้ <laughs> วันนี้ดีใจครับตามที่ได้มาสรุปครับบอกถึงเรื่องราวของปัญญา ท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ สิเคยเห็นบ่ครับสกู๊ปชีวิต สกู๊ปชีวิตเป็นรายการช่อง7อยู่รายการหนึ่งซึ่งมีคุณค่ามากนะฮะถ้าหากว่าท่านจะลองสละเวลาไปเปิดดูก็จะดีเป็นสกู๊ปชีวิตของชาวนาคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนไม่ได้หาความรู้อะไรเลยนะฮะแต่เขาใช้ประสบการณ์เขาใช้ปัญญาเขาใช้ความสามารถ ลูกจะไปเขาบอกลูกได้เขาสอนลูกได้เขาอยากปลูกข้าว เขาใช้ปุ๋ยไม่ต้องไปซื้อเขาก็ทำเองเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีไม่ต้องจับจ่ายไม่ต้องซื้อ อยากจะกินอะไรเขาก็ปลูกกินเองอยากจะได้อะไรเขาก็ทำเองเพราะเขามีความรู้เพราะเขามีความสามารถเขามีปัญญาในการคิดค้นคว้าประดิษฐ์อะไรต่างๆมาเป็นยังไงครับอย่างเราเห็นไม่มีโอกาสนะที่จะได้มาศึกษาเล่าเรียนอย่างเช่นพวกเราท่านทั้งหลายพิการบ้างนะฮะ พิการทางสมองบ้าง ไม่มีปัญญาถึงแม้ว่าจะร่ำจะรวยจะไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้ ไม่จำเป็นอะไรหรอกครับที่เราจะต้องไปสมัครงาน นะฮะขอเพียงแค่เรามีปัญญา เรามาอยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัสสิครับศึกษาเราเรียนหาความรู้ ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตามคลองธรรม เท่านี้แหละครับเราจะพูดอะไรเราจะขานอะไรญาติโยมสาธุชนที่ท่านมีศรัทธารักษาศีลแปดนะฮะท่านอยู่ที่จังหวัดหนองคาย สร้างขึ้นมาได้อย่างไรครับศาลาแก้วกูท่านคงเคยไปเที่ยวนะครับท่านทั้งหลายที่เคยไปก็คงจะดีไปศึกษาดูนะครับ ประวัติ ความสามารถผู้คนก็เลื่อมใสศรัทธาจริงไหมครับนอกจากนั้นแล้วคนเราทั้งที่มีปัญญาและไม่มีปัญญาอยู่ร่วมกันผู้ที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สิ่งเหล่านี้ครับต้องแน่นอนครับถึงแม้ว่าเราไม่ไปทำงานในเมืองกรุงก็ตามแต่เราอยู่บ้านนอกแต่บ้านนอกของเรามีอะไรพร้อมทุกอย่างรักกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะฮะนี่แหละคือคนที่ มีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้ความสามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเหมือนกับปราชญ์ท่านหนึ่งบอกว่าคนเฮานั้นต้องพึ่งพาต้องอาศัยกันคือจังป่าใส่น้ำน้ำกับเพิงว่างป่าป่าใส่วังเวิงจังลอยล่องหน้าน้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเอ่ยเพิ่นว่าไว้ว่าท่ามอาศัยห่วยงวกห้วยอาศัยแอกตาแหกอาศัยไก่ต้มจังโดนตุ่มจากค้อนคือดังขอนอาศัยไม้หนุกไส้อาศัยโกนคนกาใส่คนพึงกันโดยดามท่ามอาศัยหมอหมอหม้ออาศัยซองของกาใส่ไม้ของตีต้องจังคอยดังตัวพี่น้องเอ่ยการไปสมัครงานต่างๆเขามีวิธีการพิสูจน์ครับไม่ใช่เพียงแค่เงินเท่านั้นในการที่จะไปทุ่มเทไม่ใช่เพียงแค่เงินที่จะหยอดใต้โต๊ะนะเรามีการพิสูจน์อย่างเช่นเราจบม.6 เราก็ยังมีการสอบเพื่อที่จะเรียนต่อในระดับมหาลัยและระดับที่สูงๆขึ้นไป เรายังมีการสอบเพื่อพิสูจน์ความรู้ความสามารถของเรา การมีปัญญาอย่างเช่นท่านสามเณรฝ่ายเสนอก็บอกไปแล้วว่าปัญญานั้นไม่มีวันหมดครับแต่ถ้าหากว่าเงินที่เรามี ปัญญายิ่งใช้ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ แต่ปัญญาแต่เงินขออภัยครับแต่เงินยิ่งใช้ก็ยิ่งหมด